ไปดูที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันก่อน มีเหตุการณ์น่าระทึกเกิดขึ้น เรานอนอยู่ในบ้านในหมู่บ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดแท้ๆแต่กลายเป็นว่ามีชายรายหนึ่งค่ะ เดินมาที่หน้าบ้านแล้วถือปืนข่มขู่ไปมาโวยวายอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเจ้าของบ้านต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูหลักฐานสำคัญ คือภาพกล้องวงจรปิดที่ทางเจ้าของบ้านติดเอาไว้ค่ะ ตัวคนก่อเหตุชื่อว่านายมังกรนะคะ เดินมาภายในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่สุดซอยในหมู่บ้านสิริการตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แล้วเขาไปเขย่าประตูรั้วเขย่าทุกหลังเลยจนกระทั่งมาอยู่ตรงบริเวณท้ายซอยซึ่งมันเป็นซอยตันค่ะ
ครับ
แล้วก็วนอยู่หน้าบ้านหลังนี้
อืม
ยืนเอะอะโวยวายแล้วในมือเนี่ยถือปืนเอาไว้ด้วยนะคะ ทีนี้คนในหมู่บ้านก็เกิดความกลัวค่ะ รีบโทรประสานตำรวจสภ.บางปะกงให้เข้าไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดมีหลายมุมนะคะบางหลังเนี่ยพอไปประชิดหน้าประตูรั้วเขาไปเขย่าเขย่าแล้วเปิดไม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาล็อกจากทางด้านใน
น่ากลัว
ก็นั่งอยู่ตรงพื้นข้างล่างค่ะ
ครับ
และพยายามจะปลดกลอนออกแต่ว่าก็ปลดเข้าไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเขาล็อกกลอนเอาไว้จนกระทั่งสุดท้ายตำรวจสภ.บางปะกงมาพร้อมกับสายตรวจแล้วก็ชุดสืบสวนเข้าไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุเพราะว่าหลักฐานสำคัญก็คือวงจรปิดที่ทางหมู่บ้านส่งเอาไปให้ปรากฏว่าชายรายนี้พยายามจะขัดขืนค่ะแต่ว่าถูกตำรวจชาร์จจับกุมในที่สุด
ตำรวจหยุด หยุด หยุด ลงมาขึ้น เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือ ระวังหลังระวังหลัง ระวังหลังลงลงลงโอเคได้ ได้แล้วได้แล้ว ปืนปืนปืน ปืนปืนปืนระวังปืนระวังปืนระวังระวังระวัง
ปืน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 
ระวังระวังระวัง เออจับไว้จับไว้ ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ปืนอัดลมครับ
ให้น้องถ่ายรูปไว้
มาทำอะไร
ปืนอัดลมครับ
มาทำอะไรมาทำอะไรเรามาทำอะไร
ปืนลมเหรอปืนอัดลม
เรามาทำอะไร
ก็บ้านผมอยู่ตรงนั้นครับ
บ้านอยู่ไหน
อยู่ที่
ค้นตัวก่อน
ตำรวจล็อกตัวแล้วก็ค้นตัวนะคะคุณผู้ชมปืนที่เอามาเดินในหมู่บ้านตรวจสอบแล้วเป็นปืนปลอมค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ถามกับนายมังกรนายมังกรบอกแบบนี้นะคะว่ามีคนไล่ทำร้ายร่างกายเขา เขาก็เลยหนีมาเข้าหมู่บ้านเพราะว่าตรงหน้าหมู่บ้าน มีคนโบกมือให้เขาเข้ามาหลบตรงนี้ เขาก็เลยวิ่งเข้ามาหลบตามลักษณะคนโบกมือแต่พอดูกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านมันเป็นเวลากลางคืนแล้วอะค่ะไม่ได้มีใครยืนโบกมือให้นายมังกรเข้ามาที่หมู่บ้านนะคะคาดการว่าน่าจะมีอาการหลอนตำรวจคุมตัวออกจากหมู่บ้านแล้วค่ะส่วนปืนที่ใช้ในการข่มขู่ตรวจสอบแล้วเป็นปืนปลอมเดี๋ยวดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
น่ากลัวมากนะครับมีปืนแล้วมาอยู่หน้าบ้านเราประมาณตี
ใช่
3ตี 4โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็น่ากลัวเช่นเดียวกันที่อุดรธานีถนนทหารนะครับอำเภอเมืองเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งคือถือสลักที่เป็นถังดับเพลิงอะครับสลักที่จะเป็นเหล็กจะมีห่วงตรงกลาง
ค่ะ
เอาไอ้รูเนี่ยใส่ตรงมือแล้วก็กวัดแกว่งจะแทงเด็กปั๊มแต่ว่าก่อนจะไปแทงเด็กปั๊มเขามีการไปอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งแล้วเห็นบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้ด้วยเวลาประมาณสัก 10 โมงกว่าๆผู้ชายคนนี้มีอาการแปลกๆคุณผู้ชมครับถ้าดูตามกล้องวงจรปิดคือเดินไปเดินมาท่าทีลุกลี้ลุกลนแล้วก็นั่งแล้วสักพักหนึ่ง ก้มไปในอ่างเลี้ยงปลาแล้วก็ล้างมือแล้ววนไปวนมาแบบนี้หลังจากนั้นไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับแถวแถวถนนทหารฝั่งขาเข้าเมืองอุดรธานีคุณผู้ชมแล้วเห็นบอกว่าก็คือเอาไอ้ที่บอกว่าเป็นสลักถังดับเพลิงนี่แหละถืออยู่ในมือแกว่งไปแกว่งมาจะแทงเด็กปั๊มเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตะครุบตัวครับ
นิ่งนิ่ง บอกให้มึงนิ่งๆตั้งตอนแรกแล้ว โอ้โหยังใจแล้ว ใจยัง
นี่ครับถูกตำรวจจับแบบนี้แต่ว่าตอนที่ไปเจอทราบชื่อว่านายณัชชาศรีวิชัยอายุ31นะครับในมือขวามีสลักเหล็กของถังดับเพลิงยาวประมาณสัก1นิ้วเขาใช้นิ้วกลางสวมรูสลักแล้วยื่นปลายออกครับกำไว้แน่นมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือมันสามารถแทงคนได้นะจนบาดเจ็บ
อ๋อ เออๆ มันก็ทำอันตรายคนอื่นได้เหมือนกันน่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมผู้จัดการปั๊มเขาบอกว่าประมาณสัก20นาทีก่อนเนี่ยเห็นนายณัชชาเดินไปเดินมาอยู่แถวปั๊มเดินมาหยุดตรงหน้าหัวจ่ายปั๊มน้ำมันสอบถามเขา2รอบเขาไม่ตอบอะไรเลยสักพักหนึ่งเขากำเหล็กอันเนี้ยแล้ววิ่งเข้าใส่เด็กปั๊มทันทีตัวเองก็รีบถอยห่างแล้วโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเขาบอกว่าชายคนนี้ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้เลยเคยเห็นผ่านไปผ่านมาแต่ก็ไม่เคยคลุ้มคลั่งแบบนี้ณัชชารับสารภาพนะครับบอกว่าก่อนจะมาเกิดเหตุเนี่ยผมเสพยาบ้าไป2เม็ดเกิดอาการหลอนคิดว่าจะมีคนทำร้ายส่วนไอ้สลักเหล็กอันนี้เขาบอกว่าเก็บจากในปั๊มนี่แหละเอามาใช้ป้องกันตัวฮะ
อืม
อยู่ปั๊มนี่แหละครับ
อยู่ปั๊ม
ครับ
ไปถอดเอาบ่
ครับ
อ๋อ เรามา ห่อมาเห็นอย่าง
เฮ็ดอาวุธป้องกันใจป้องกันตัวเลย
ไว้ป้องกันตัว
ครับเอาไว้เสียบซื่อๆนะครับ
อ๋อขันผู้ใดมากวนสิเสียบเลย
เสียบเลยครับ
เออเสียบยาบ้ามาจากเม็ดมื้อนี้
สองครับ
สองมื้อเช้านี่บ่
ก็ไปที่
อืม
ไม่อย่างนั้นครับ
มื้อ นี้ เขามาอยู่อุดรได้จักมื้อแล้ว
นะ
เขามาอุดรได้จักมื้อแล้ว ฮะ มาอุดรได้จักมื้อแล้ว ฮะ
ฮะ
มาอุดรได้จักมื้อแล้ว มาเที่ยวอุดรนะ
สองสามมือครับ
สองสามมื้อ ขี่รถจากมา
มอไซค์ครับ
มอไซค์อยู่ไสล่ะ
มอไซค์บ่เห็นครับ
เอา
ผู้ชมครับคืออ้างว่าเด็กปั๊มจะเข้ามาทำร้ายก็เลยป้องกันตัวแน่นอนว่าเสพยามา2เม็ดตรวจปัสสาวะพบฉี่เป็นสีม่วงนะครับก่อนจะเกิดเหตุคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้ามาในปั๊มเขาไปอยู่ตรงซอยมหามิตรเขาบอกว่าเป็นซอยที่อยู่ใกล้ๆปั๊มนี่แหละตามภาพจากกล้องวงจรปิดพี่วิโรจน์เป็นพ่อค้าส้มตำบอกว่า10
ค่ะ
โมงกว่าวันนี้ระหว่างที่กำลังยืนเสียบไก่เห็นณัชชาคือคนก่อเหตุคนนี้เดินเข้ามาในซอยลักษณะคือขึงขังกัดกรามตะโกนเรียกตัวเองตัวเองก็เลยบอกว่าผมกำลังสับมะละกอด้วยก็เลยเอามีดขึ้นมาป้องกันตัวคือกลัวว่าณัชชาเนี่ยจะเดินเข้ามาทำร้ายลักษณะมันแปลกๆถือมีดมะละกอเดินเข้ามาป้องกันตัวแล้วเขาบอกว่าในซอยเด็กๆเยอะ
ฮะ อืม
มันอันตรายนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วโอ้โหเด็กๆน่าจะอันตรายมากครับ
ผมก็ตะโกนบอกว่ามีคนสักยันต์สองข้างเลยตรงมือเดินมองหน้าแล้วก็ดูคล้ายติดยาน่ะ
ตะโกนบอกพี่
ผมก็เดินมานี่เลย โคนเสานี่
อืม
ผมก็ลุกเลยแต่ผมถือมีดสำละกอมันก็มองแล้วทำหน้าทำตาขึงแล้วกัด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 ฟันผมว่าแล้วพอผมก็มาสัก 3-4 นาที
ค่ะ
มันก็ไม่ไปนะ
ก็จ้องกันอยู่ตรงนั้น
จ้องเงี้ยแต่แฟนผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ถามว่าน้องจะอะไรเนี่ย มันก็มองอีกสักพักหนึ่งมัน ตัดสินใจผมเดินออกไปเลยผมก็ใจดีสู้เสือแหละ
ค่ะ
แต่ตอนนั้น ใจเราอยู่ตะตุ่มแล้วถ้าเกิดมันเข้ามาจะทำยังไงเพราะมันพูดมันไม่มัน กัดกรามมันทำหน้าทำตาน่ากลัวน่ะ
แต่มันไม่โวยวาย
ไม่โวยวายไม่อะไรเลย
ยาบ่อยๆใช่ไหมพี่
เราเห็นอยู่ เห็นอยู่บ่อยตามข่าวตามอะไรเราก็กลัว
อืม
ไม่เคยเห็นเลย
นะครับอันตรายมากๆแต่เหตุการณ์นี้โชคดีอยู่อย่างคือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ แม้ว่าตัวสลักมันจะเป็นเหล็กสั้นๆแต่ว่าถ้าอาศัยจังหวะที่คนอื่นเผลออยู่ๆไปจิ้มใครเข้าคนอื่นเขาก็บาดเจ็บได้เหมือนกัน